เผลอหายใจแค่แป๊บเดียวนะครับวันเวลาเขาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินครับผมแล้วเวลาหนึ่งปีเนี่ยฮะมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลาย ๆ อย่างจริง ๆ ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็นี่เลยฮะปืนใหญ่อาร์เซนอลครับท่านผู้ชมครับจากสโมสรที่เต็มไปด้วยปัญหามากมายนะครับแฟนบอลแซวเรื่องการตกชั้น หรือไม่ติด top four มายาวนานเมื่อปีที่แล้ว กลับกลายเป็นว่าณบัด now ครับพวกเขาเป็นสโมสรจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังผ่านไปแล้วทั้งหมดเจ็ดนัดหลายสิ่งหลายอย่างของปืนใหญ่อาร์เซนอลเปลี่ยนไปเยอะมากครับอะไรบ้างที่พวกเขาเปลี่ยนไปจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับผมขอบสนาม INSIDE วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับจากทีมจมบ๊วยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันย่อมไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยเชื่อว่าสาวกเดอะกันเนอร์นะครับยังคงไม่ลืมเรื่องราวน่าเศร้าอันฝังใจกับการออกสตาร์ทสามเกมแรกของซีซั่นที่แล้วได้ครับเพราะว่าตอนนั้นนะฮะไอ้ปืนใหญ่ออกสตาร์ทซีซั่นด้วยผลงานที่ต้องยอมรับว่าห่วยแตกที่สุดตลอดกาลนับตั้งแต่สโมสรก่อตั้งครับเมื่อพวกเขานะฮะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นพ่ายแพ้สามนัดรวดจากทีมระดับบิ๊กซิกหล่นไปจมบ๊วยของตารางซึ่งในการตอนนั้นนะครับแฟนบอลกลุ่มก้อนใหญ่ครับต่างลุกฮือถ่ายคลิปขับไล่มิเกลอาร์เตต้าให้รีบไสหัวออกไปจากตำแหน่งกุนซือเสียเดี๋ยวนี้ฮะเพราะว่าทุกคนตอนนั้นครับมองว่าอาร์เตต้าไม่ใช่คนที่จะมาขับเคลื่อนพาสโมสรกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งประสบการณ์คุมทีมแบบเต็มตัวก็ไม่มีครับอย่างมากก็เป็นลูกน้องเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาก่อนเดี๋ยวจะพาทีมตกต่ำไปมากกว่านี้แต่ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามครับต้องขอบคุณความดื้อแพ่งของอาร์เตต้าเขาจริงๆครับที่วันนั้นนะฮะตัดสินใจเดินไปคุยกับบอร์ดบริหารขอเวลาให้ตัวเองได้คุมทีมมากกว่านี้ครับเพราะเขาเชื่อมั่นว่าตัวเขาเองนะฮะจะสามารถพาอาร์เซนอลกลับมาอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรได้ครับและวันนี้แหละครับก็คือคำตอบว่าอาร์เตต้าทำให้ไอ้ปืนใหญ่ฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆครับเรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้พลิกจากหลังตีนกลับมาเป็นหน้ามือได้อย่างโคตรเหลือเชื่ออัศจรรย์ใจณวันนี้ครับอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูครับเก็บชัยชนะห้านัดรวดเป็นทีมเดียวที่เก็บสิบห้าคะแนนเต็มจากห้านัดแรกทะยานขึ้นสู่จ่าฝูงเหนือใครๆถึงแม้จะมีพลาดไปโดนแมนยูเปิดซิงยัดเยียดความปราชัยเขาให้นะฮะแต่ทว่าล่าสุดครับก็มาแก้หน้าในการบุกไปตบเบรนท์ฟอร์ดที่ยำแมนยู สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ซะ สามศูนย์ กลับขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งแบบหล่อๆจากสโมสรที่รั้งท้ายตารางเมื่อซีซั่นที่แล้วกุนซือที่เกือบจะโดนไล่ตะเพิดเมื่อปีที่แล้วตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอาร์เซนอลเป็นทีมสโมสรที่เล่นกันอย่างเข้าขาขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของลีกอังกฤษครองอุณหภูมิความหนาวไปจนถึงปลายเดือนกันยายนเป็นอย่างน้อยแน่นอนครับซึ่งนี่นะว่าเป็นซีซั่นที่แฟนบอลอาร์เซนอลเชียร์ฟุตบอลได้อย่างมีความสุขจริงๆส่วนปัญหาสำคัญของอาร์เซนอลเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการขาดตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ครับถึงแม้พวกเขาครับจะเคยมีปีแอร์เอเมริกโอบามายองยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าแต่ด้วยอาการบาดเจ็บระเบียบวินัยที่ขาดหายไป passion ไม่เหลือครับผมมันก็เลยส่งผลถึงองค์ประกอบของทีมทั้งหมดโดยพี่แกครับยิงไปแค่สี่ประตู ก่อนจะลาขาดตัดกันโดยปล่อยไปอยู่กับบาซ่าแม้ว่าจะมีอเล็กซองลากาเซตดาวยิงตัวเก่าอีกคนนะครับอยู่ในทีมแต่ถ้าว่าฮะนี่ไม่ใช่นักเตะที่อาร์เซนอลจะมาฝากผีฝากไข้หรือจะให้มาเป็นเดอะแบกในเรื่องของการทำประตูได้ครับซีซั่นที่แล้วครับลากาเซตลงเล่นไปสามสิบนัดก็จริงครับแต่จำนวนที่เขายิงได้ต้องบอกว่าน้อยนิดจริงๆครับเพราะมันมาแค่สี่เม็ดเท่านั้นเมื่อเป็นแบบนี้ครับอาร์เตต้าก็ไม่รอช้าเลยครับผมโละคนที่ไม่ใช่ออกไปเสียและก็เอาตังค์ครับไปซื้อคนที่ใช่เข้ามาในทีมซึ่งนั่นก็คือกราเบียลเชซุสครับแค่การมาของผู้ชายคนนี้คนเดียวนะฮะมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายๆอย่างกับอาร์เซนอลจริงๆครับโดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเฉียบคมขึ้นเยอะและที่สำคัญครับกราเบียลเชซุสไม่ต้องปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกอะไรมากครับเพราะว่าเขาเคยทำงานกับอาร์เตต้ามาแล้วสมัยอยู่กับเรือใบสีฟ้าด้วยกันนะเนาะเรียกได้ว่ามาอยู่ที่นี่ก็มองตารู้ใจกับอาร์เตต้าทันทีย้ายมาคาแข้งแป๊บเดียวนะครับผมก็เหมือนอยู่กับทีมมานานแล้ว สองถึงสาม ปีเลยครับเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างเข้าขาไม่ต้องปรับตัวอะไรทั้งนั้นฮะลงสนามมาก็สามารถยิงประตูและก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนๆได้เลยซึ่งตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นมาผ่านมาถึงนัดที่เจ็ดของซีซั่นนะครับกราเบียลเชซุสซันโวให้กับอาร์เซนอลไปแล้วทั้งหมดสี่ประตูนำเป็นดาวซันโวของทีมครับและที่สำคัญครับผมยังแอสซิสต์ให้กับเพื่อนๆเจาะตะข่ายได้ถึงสามรอบนับว่าการมาของพี่แกนะฮะมันถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับเพราะว่ากราเบียลเชซุสนะครับเป็นคนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลทะยานขึ้นสู่จ่าฝูงนับเป็นความหวังใหม่ของมวลมนุษย์ไอ้ปืนใหญ่อย่างแท้จริงๆครับผู้ชายคนนี้และถึงแม้เชซุสจะเป็นตัวเดียวเสียวทั้งลีกนะครับแต่ว่ารู้กันอยู่ครับว่าฟุตบอลมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถ้าเพื่อนร่วมทีมไม่พร้อมใจกันมาตามนัดครับซึ่งต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้ครับนักเตะในทีมของอาร์เซนอลโอ้โหทุกคนแม่งอยู่ในร่างทองหมดทำอะไรก็ดูดีไปหมดนักเตะที่เคยเกือบจะหมดอนาคตตอนนี้ก็กลับมาทำผลงานได้น่าประทับใจมากคนแรกที่ต้องขอเอ่ยชมก่อนเลยนั่นก็คือวิลเลียมซาลิบากองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้ครับนี่ไม่ใช่นักเตะใหม่แกะกล่องนะครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยปล่อยตัวไปซึมซับวิชาลูกหนังกับแซงเอเตรียนไปนีสไปมาร์เซยในลีกเอิงฝรั่งเศสจนวิชากล้าแกร่งขึ้นก็กลับมายึดตัวจริงกับอาร์เซนอลได้พร้อมกับผลงานที่ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหไอสัตว์เอ้ย the best ซาลิบาเล่นดีมากครับจนเห็นคำแซ่ซ้องจากปลายนิ้วของสาวกเดอะกันเนอร์อยู่ตลอดบนโลกโซเชียลไปดูได้เลยครับทุกเพจแม่งชมหมดไม่ว่าจะความแข็งแกร่งการอ่านเกมและที่สำคัญครับพี่แกชอบเติมขึ้นมาทำประตูได้ตลอดอย่างตอนนี้ก็ยิงไปแล้วสองประตูซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือการยิงประตูที่เฉียบคมเหมือนกองหน้าในนัดที่ถล่มบอร์นมัธมา สามศูนย์ ชนิดที่ซินเชนโก้เพื่อร่วมทีมเนี่ยเห็นแล้วยังเอามือกุมหัวด้วยความตกตะลึงว่ามึงยิงไปได้ยังไงวะไอ้ห่าเอ้ยต่อมาครับคนนี้ครับกรานิตชาก้าคนที่เคยเกือบหมดอนาคตไปแล้วเพราะว่านอกจากฟอร์มการเล่นมันเฟอะฟะโดนใบเหลืองใบแดงง่ายมาก รวมไปถึงเคยมีประเด็นปาปลอกแขนกัปตันทีมทิ้งอีกทำตัวมีปัญหากับแฟนบอลครับแต่ทว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือเป็นหลังตีนอีกแล้วครับท่านชาก้ากลับมาอยู่ในร่างทองเหมือนเดิมเหมือนตอนไปเล่นให้กับทีมชาติสวิตยังไงอย่างนั้นเลยโดดเด่นเกมรุกโดดเด่นเกมรับวิ่งขับเคลื่อนตลอดทั้งเกมนับว่าเป็นคนสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของปืนใหญ่ตอนนี้จริงๆครับนอกจากนี้ครับบรรดาตัวรุกของไอ้ปืนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาตินเนลลี่มาตินโอเดกาดนับว่าทุกคนฟอร์มแม่งกำลัง peak ๆจริงๆฮะโดยเฉพาะมาตินเนลลี่กับโอเดกาดครับยิงให้กับอาร์เซนอลไปแล้วคนละสามเม็ดใกล้เท่ากับจำนวนที่ทำได้มาซีซั่นที่แล้วทั้งปีนะขณะที่ชาก้าครับถึงแม้จะเพิ่งยิงได้เพียงแค่หนึ่งเม็ดนะครับแต่พี่แกก็มีแอสซิสต์เข้ามาทดแทนครับตอนนี้จะให้เพื่อนยิงประตูไปแล้วสี่เม็ดด้วยกันหล่อชิบหายในขณะที่ฟาบิโอวิเอรามิดฟิลด์คนใหม่ของอาร์เซนอลที่ไปดึงมาจาก เอฟ ซี ปอร์โต้ด้วยราคาสี่สิบล้านยูโรครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกโอ้โหมึงเอ้ยไฉไลชิบหายเชื่อว่านี่จะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับพี่แกได้แน่นอนครับคือตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยจะทำให้เห็นภาพองค์ประกอบสำคัญของอาร์เซนอลหลายคนนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในร่างทองตีบวกบัฟขึ้นหมดถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆบอกเลยครับว่าอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่เป็นช้างขึ้นไปอยู่บนต้นไม้คือไม่ใช่ว่ามันขึ้นไปได้ยังไงแล้วก็ตกลงมาแน่นอนแต่มันอาจจะขึ้นไปยาวและอยู่จนจบซีซั่นก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาครับอาร์เซนอลไม่เคยได้สัมผัสเวที ยู ซี แอล มาเลยครับนี่ก็กี่ปีแล้ววะเนี่ยห้าปีเข้าไปแล้วนะฮะพี่แกไม่สามารถทำอันดับติด top four ได้ในยุคปลายของอาร์เซนเวนเกอร์ยุคอูไนเอเมรี่เต็มที่ก็ได้แค่ยูโรปาลีกเคยเข้าไปรอบชิงแต่ก็ดันแพ้เชลซีไปหนึ่งประตูต่อสี่เมื่อปี สองพันสิบเก้า พลาดโควต้าไปเล่นถ้วยบิ๊กเอียอีกจะมีก็ปีที่แล้วนี่แหละครับที่ดูจะใกล้เคียงมากสุดกับการได้โอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็มาตกม้าตายครับมาแพ้ติดๆกันในช่วงปลายซีซั่นจึงทำอันดับได้ไปเล่นแค่ยูโรปาลีกแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าซีซั่นที่แล้วพวกเขาหล่นไปจมบ๊วยอยู่อันดับสุดท้ายแต่กลับลุ้นติด top four ได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยอย่างไรก็ตามครับซีซั่นนี้อาร์เซนอลกำลังประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าตอนนี้เขาพร้อมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ทวงบัลลังก์ top four คืนแล้วซึ่งไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะการขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแบบนี้นะฮะมันสามารถมองไกลได้มากกว่านั้นครับถ้าหากว่าอาร์เตต้าและลูกทีมรักษาฟอร์มการเล่นต่อเนื่องเอาไว้ได้พวกเขาไม่แพ้กับทีมเล็กอีกเก็บได้หมดทุกแต้มเกมเยือนที่เคยมีปัญหาถูกแก้ไขแล้วเรียบร้อยซีซั่นก่อนนี่นะฮะอาร์เซนอลเป็นทีมที่เคยยิงประตูได้น้อยสุดเสียประตูมากสุดจากห้าอันดับแรกเป็นรองแม่งหมดครับแมนซิตี้ก็เป็นรองลิเวอร์พูลก็เป็นรองเชลซีสเปอร์เป็นรองหมดเพราะว่ายิงไปได้แค่หกสิบเอ็ดประตูเสียไปสี่สิบแปดประตูโดยเจ็ดนัดแรกแม่งโดนคู่แข่งถลุงไปแล้วสิบเม็ดครับแต่ทว่าซีซั่นนี้ครับอาร์เซนอลเปลี่ยนไปเป็นคนละทีมเลยเพราะว่าเจ็ดนัดที่ผ่านมานะครับพวกเขากระซวกคู่แข่งไปแล้วสิบเจ็ดแผล เป็นรองแค่แมนซิตี้กับสเปอร์เท่านั้นฮะเสียประตูก็เสียน้อยเสียไปเพียงแค่เจ็ดลูกเท่านั้นเก็บ clean sheet ได้อีกสามนัดนับว่าไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยจริงๆดังนั้นจึงบอกได้เลยครับว่าถ้าเกมรุกอาร์เซนอลยังยิงได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้เกมรับยังแข็งแกร่งอย่างที่เราเห็นแบบนี้บอกเลยว่าปีนี้อาร์เซนอลไม่ใช่มินิคุกกี้แล้วนะครับแม่งน่ากลัวจัดๆและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้เราหน่อยนะครับ